โอเคครับวันนี้ผมก็จะมาแจก add-on เลือดใน Minecraft นะครับแล้วก็แบบบอกเปอร์เซ็นต์เลือดเนี่ยที่ตอนนี้เลือดผมมี 20ไง แล้วก็จะบอกเลือด monster แล้วก็แบบพวกสัตว์อะไรต่างๆใน Minecraft สิ่งมีชีวิตต่างๆอะไร โอเคก่อนที่เราจะไปสอนวิธีดาวน์โหลดและสอนการลง add-on เราก็จะไปรีวิวก่อนว่ามันเห็นเลือดตัวอะไรบ้าง และมันก็จะบอกว่า damage ที่เราทำอ่ะมันทำได้เท่าไหร่ โอเคตอนนี้ผมเจอหมูนะผมจะลองตีมันนะแล้วดู damage ของผมที่ผมทำได้ เนี่ย damage ที่ผมทำได้คือ2ตอนนี้เลือดของหมูเหลือแค่8เอง และมันก็ยังบอก damage ที่พวก monster ทำต่อคุณได้ นะคือแบบพวกซอมบี้หรือพวก skeleton อะไรยิงคุณเงี้ยมันก็จะบอกว่ามันสร้าง damage เท่าไหร่ โอเคเดี๋ยวผมจะสร้าง iron golem ให้ดูนะแล้วก็ดูว่า damage ที่ iron golem ทำได้มันเท่าไหร่ โอเคผมสร้าง iron golem เสร็จแล้วและตอนนี้ HP ของมันมี100แล้วผมจะลองปล่อย zombie pig ออกมาดูว่า damage iron golem จะเท่าไหร่ โอเค damage ที่ iron golem ทำได้ก็คือ17นั่นเอง โอเคคือตอนนี้ก็จะพามาดูสิ่งที่มีชีวิตที่อยู่ใน Nether แต่กูก็จะไม่พากละ
ผมเจอมาบ่อยที่เข้ามาแล้วก็จากไป ผมนัดโดนมาบ่อยลงเรื่องตกหลังคนใหญ่ลาย
เหมือนจะโดนกับสาปไม่มีแต่รักที่ต้อง
โอเคต่อไปเราก็จะไปสอนวิธีดาวน์โหลดและวิธีลง add-on โอเคเมื่อคุณกดเข้ามาที่ลิงก์ที่ผมวางไว้ให้แล้วมันก็จะเข้ามาเว็บนี้ แล้วก็กดดาวน์โหลดไปแอนตัวสิ่งฟ้าๆแต่ผมจะไม่ดาวน์โหลดนะเพราะว่ากูดาวน์โหลดแล้ว โอเคพอดาวน์โหลดเสร็จก็เข้ามาที่แอป ES File แล้วก็ปัดขวา แล้วก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดมาถ้าเราดาวน์โหลดแบบปกติมันก็อยู่ในไฟล์ดาวน์โหลด ถ้าเราใช้ UC คือเมื่อกี้ผมใช้ UC ไงมันอยู่ใน UC ดาวน์โหลด โอเคเมื่อกดเข้ามาแล้วเราก็หาไฟล์ที่เราดาวน์โหลดดูชื่อมันด้วย โอเคเมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปเลย โอเคเมื่อกดเข้าไปแล้วก็เลื่อนหาเกม Minecraft เมื่อเจอแล้วก็กดเข้าไปแล้วก็กดที่เวลานี้แล้วมันก็จะเด้งเข้าเกม โอเคเมื่อเข้าเกมมาแล้วก็กดเข้าไปที่ setting อันตัวที่2อ่ะ โอเคเมื่อเข้ามาใน setting แล้วก็เลื่อนหาคำว่า resource pack มั้งกูก็อ่านไม่ออก โอเคพอกดเข้ามาแล้วก็อันนี้คือผมลงไว้นะผมเอาออกก่อนโอเคถ้าเข้ามาแรกๆอ่ะ มันจะเป็นหน้าแบบนี้แล้วก็กดอันที่2แล้วก็แบบเพิ่มเข้าไปอ่ะที่เราดาวน์โหลดมาคือเนี้ย แล้วเพิ่มเข้าไปแค่เนี้ยก็จบละ ก็ได้ละ โอเค ถ้าอยากให้ทำคลิปอะไรหรือว่าแจกอะไรก็บอกมาได้
ตั้งแต่วันที่คุณเดินเข้ามา วันที่เราได้ดังมองตา ก็บอกหัวใจเอาไว้ว่าเสียตังค์อีกครั้ง
Yeah, if you wanna be my baby, if you wanna be my girl แค่บอกกับผมมั่นใจว่าจะไม่ไปไหน
คงเป็นคุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมหยุ่นเหงา ก็มีแต่คุณเท่านั้นที่ทำให้ใจผมสายเศร้า
คือไม่มีโอกาสที่คุณไม่ให้โอกาสคงจะต้องทำพลาดอีกครั้งหนึ่ง